สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกันต่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม November นะ ราคาอยู่โซนเดิมใกล้ๆกับเมื่อวานที่เราเริ่มวิเคราะห์เลยนะคะ เพราะว่าราคามันแบบว่าเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงไปไม่ไกลนะครับ แล้วก็ล่าสุดกำลังลุ้นว่าจะทำ new high ใหม่เนี่ยนั่นเองนะครับ ก็ยังนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะวันนี้ แรงซื้อแรงขายที่ time frame daily นะคะ วันนี้แรงซื้อหมด แรงขายไม่มีนะครับ ก็เลยพักตัวทั้งคู่เลยทีเดียว แล้วก็ราคาที่ปรับตัวลงนี่ก็แรงซื้อหมดนั่นเองก็จะพักตัวเป็นระยะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นทรงเหมือนจะ sideway นั่นแหละ แต่ว่ายังทรงตัวอยู่ด้านบน เอาวันนี้มาดูต่อ time frame สี่ชั่วโมงวันนี้เซตกรอบอยู่ระหว่าง สองพันหกจุดสองแปด กับข้างล่างนะคะ หนึ่งเก้าแปดหกจุดเจ็ดสอง นะ หลังจากที่เมื่อวานนะทุกคนราคาก็พยายามที่จะขึ้นไป test ซ้ำข้างบน แต่ก็ไม่ผ่านแล้วก็ตบลงมา ตบลงมาเยอะอยู่นะ โอเค <laughs> แล้วก็ sideway ขึ้นไปใหม่นะ สรุปยังติดอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงนะ ดูเขาวิ่งนะคะ ประมาณเกือบ สองพัน จุดอยู่ทีเดียวนะครับ ทีนี้เอาไงต่อล่ะ หลังจากเมื่อวานเราลุ้นว่าราคาจะหลุด หนึ่งเก้าเก้าห้า ไหมนั่นเองนะคะ ก็ลงมา test หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วก็ทำ new low ที่ หนึ่งเก้าแปดหก นะ หลุด หนึ่งเก้าเก้าห้า นะเมื่อวานน่ะ บริเวณนี้ แล้วก็ลงต่อมาติดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ แล้วแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อไหมประมาณนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวาน หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นจุดที่เรียกว่าจุดวัดใจข้างล่างเนาะ ทะลุลงไปแล้วก็ rebound ขึ้นมา test แถว หนึ่งเก้าเก้าห้า อีกรอบตรงนี้ก็เลยเป็นแนวต้านนะทุกคนนะ ทีนี้ถ้าราคาดูแท่งนี้ก่อน ถ้ายังปรับตัวอยู่ใต้ หนึ่งเก้าเก้าห้า อยู่ก็มีโอกาสที่จะลงมา test ซ้ำและลงเลเวลถัดไปนะคะ ถ้าเป็นเลเวลถัดไปที่มุมมองของ สี่ ชั่วโมงนะคะ คือบริเวณนี้ก่อน หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แล้วก็ถัดลงมาคือ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด และก็แถวสุด สุดยัง สุดระยะสวิงรายวันนะครับ แถว หนึ่งเก้าหกเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหกสี่ นะคะ ก็จริงๆบริเวณเนี้ย ตั้งแต่ support นี้ เจ็ดเจ็ด ถึง หกสี่หกห้า เนี่ย เป็นโซนของ แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ที่ time frame สี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะ แต่เงื่อนไขเราก็มีนะครับ ก็คือเมื่อวานมันหลุด หนึ่งเก้าเก้าห้า ลงมาติด แปดหก rebound ขึ้นไป test อีกรอบหนึ่ง ถ้าปีนไม่ไหวก็ลงมาก่อนเถอะนะครับ แล้วก็โครงสร้างในฝันของเรา แต่ใครที่ยังไม่ทำ new high ใหม่ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ประมาณนั้น ก็วันนี้ก็ติดตามดูก่อนนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะวิ่งติดอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมง หรือว่าขยายกรอบลงข้างล่างได้อยู่ทีเดียว เพราะว่า เอ่อ ตลาดนิวยอร์ก เอ่อ วันที่เท่าไหร่อะ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสาม เขากำลังจะเปิดเนาะ แล้วตลาดปิดเร็วนะวันนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นวัน อะไร Thanksgiving Day อะไรสักอย่างเนี่ย ธนาคารฝั่ง สหรัฐอเมริกาจะปิด แล้วก็ ตัวของตลาดโลหะก็ปิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะ ไม่วิ่งนะวันนี้ <laughs> ประมาณนี้ หลังจากช่วงเวลา ถ้าเวลาประเทศไทย ถ้าคิดจำไม่ผิดเหมือนจะหลังสองทุ่มหรอ ยี่สิบนาฬิกาคือกี่โมง เราดูผิดปะเนี่ย <laughs> นั่นแหละ ดูตารางด้วย เดี๋ยวตลาดปิดก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เปิดอยู่ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ปิดเร็วเหมือนกันนะ ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้นระมัดระวังในการเทรดนะคะ เหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะหยุดแล้วนี่มันหยุดยาวด้วย เพราะฉะนั้นก็นะใครที่เทรดอยู่ก็ให้ระมัดระวังการเทรดหรือว่าดู position ดีๆด้วย แต่ว่าถ้าดูแนวโน้มทางเทคนิคแล้วเนี่ย คือราคามีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่ำกว่าเดิม ในกรณีที่ ปีหนึ่งเก้าเก้าห้าไม่ได้ โอเค เห็นแล้วที่ระดับเช็คลงไปถึง support ข้างล่างจนสุดระยะสวิงแล้วนะ บอกแค่สุดระยะสวิงนี่แหละ จะได้จำง่าย ทีนี้ข้างบน เราก็ไม่แน่ใจว่า เอยถึงตลาดปิดเร็ว แต่ก็พรุ่งนี้ก็เปิดอยู่ แล้วก็ volume ก็ไม่รู้ว่า จะมีมากมีน้อยแค่ไหน ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นก็เช็ค resistance ไว้หน่อย เพราะว่ายังไงก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ โอเค เลเวลถัดไปขอดูหน่อย ในกรณีที่ปีนบริเวณ สองพันเจ็ด กับ สองพันเก้า ได้นะ มันถึงจะไปต่อได้ ตอนแรกก็ปีหนึ่งเก้าก็ให้ให้ได้ก่อนเถอะนะ ถึงจะมีโอกาสไป test ซ้ำที่ สองพันเจ็ด สองพันเก้า แล้วก็เลเวลถัดไปคือ สองพันสิบแปด กับสุดระยะสวิงรายวันที่ สองศูนย์สองห้าจุดห้าสี่ นะ โอเค วันนี้เห็นภาพเนาะว่าราคาเป็นทรงอย่างนี้นะคะ ก็คือแรงซื้อพักตัว ถ้ายังไม่มีแรงกระตุ้นอะไรมาสักพักหนึ่งระวังตลาดจะ ปิดทำกำไรก่อนที่จะถึงวันหยุดยาวได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ ไปลุ้นดูใน time frame ย่อยหน่อยสิ time frame ย่อย เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็นะ ราคาเริ่มปรับลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วนะคะ แต่ว่าตลาดก็ใกล้ปิดเหมือนกันนะ <laughs> ประมาณนั้น ก็ลุ้นเอาเองแล้วกัน เคลียร์ position เอาเองแล้วกันนะ โอเคนะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย